และสำหรับวันนี้นะคะ เรามาเริ่มต้นข่าวแรกกันที่กอรมนจังหวัดเพชรบุรีได้มอบเข็มและประกาศนียบัตรให้กับผู้ผ่านการอบรมค่ะ เมื่อวันที่ 16 กันยายน 2564 พันเอกเวชยันต์ แว่นไทยสงฆ์ รองผู้บัญชาการมณฑลทหารบกที่ 15 หัวหน้าส่วนราชการ ทหาร ตำรวจ พลเรือน ภาคเอกชน ประชาชน ร่วมพิธีมอบเข็มและประกาศนียบัตร ผู้ผ่านการอบรมหลักสูตรพัฒนาสัมพันธ์เครือข่ายความมั่นคงระดับผู้บริหาร ณ ห้องประชุมกอรมนจังหวัดเพชรบุรี พันเอกเวชยันต์ แว่นไทยสงฆ์ รองผู้บัญชาการมณฑลทหารบกที่ 15 ได้แสดงความยินดีผู้ผ่านการอบรม หลักสูตรพัฒนาสัมพันธ์เครือข่ายความมั่นคงระดับผู้บริหาร และกล่าวว่านับเป็นการอบรมท่ามกลางสถานการณ์โควิด-19 ภายใต้มาตรการเข้ม ที่ถือเป็นรุ่นที่ 1 หลักสูตรพัฒนาสัมพันธ์เครือข่ายความมั่นคงระดับผู้บริหาร ถือเป็นรุ่นแรกในเขตกองทัพภาคที่ 1 ซึ่งกอรมนได้เชิญผู้ที่มีคุณวุฒิต่างๆในจังหวัดเพชรบุรี เพิ่มพูนทักษะองค์ความรู้ เสริมประสิทธิภาพให้ทุกหน่วยงานภาครัฐ ภาคเอกชน สามารถทำงานร่วมกันได้ เพื่อความมั่นคงภายในจังหวัดของเรา ถ้าภายในของเรามั่นคงแล้ว ประเทศชาติอาจจะมั่นคงยิ่งขึ้น เกิดความร่วมมือกันในระยะยาวอย่างต่อเนื่อง ผู้ผ่านการอบรมทั้งหมดอยู่ในตำแหน่งผู้บริหาร ในเมื่อเป็นระดับผู้บริหารก็จะสามารถนำความรู้จากการอบรมไปขยายผลไปอบรมลูกน้องต่อได้ อันจะช่วยสร้างความเข้าใจ สร้างความร่วมมือให้ทุกส่วนราชการ ไม่มีการแบ่งแยก มีแต่ความสมัครสมานสามัคคี ทำงานเดินหน้าไปด้วยกัน สามารถเกื้อกูลกันได้ในแต่ละบทบาท ที่สำคัญเป็นการสร้างก้าวแรกให้กับข้าราชการเด็กๆ ปูทางให้ข้าราชการรุ่นต่อไป อันจะส่งผลต่อการทำงานเพื่อประโยชน์ของประชาชน
แนวการงานแบบนั้นนะครับ ที่จะทำให้ประเทศเรามั่นคง